ต้องเอาออกก็คือแบบ วันนั้นที่หนูแดงขึ้นคือไม่ได้อะไรสักอย่างอะค่ะนั่งเฉยๆไปไม่ถึงบ้างอะไรบ้างไม่เห็นบ้างงานเนาะนะคะ บางทีก็เวลาขึ้นเวทีนะคะเนาะบางทีไม่เห็นในการเด้งขึ้นทางหน้าฟีดไม่เห็นทางสตอรี่นะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ค่ะเนาะว่าจะยังไงนะคะเนาะนะคะขอคิดดูทีนึงนะคะเนาะ แต่ว่าหนูแดงก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะเนาะนะคะไม่ค่อยนะคะหนูแดงก็เชิญนะคะเด้อเชิญเขามาดื่มน้ำกันก่อนนะคะเนาะนะคะแม่บุญพร้อมบอกขอตัวทำกับข้าวนะคะเนาะขอตัวค่ะเด้อทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะก็หลักๆกอดๆนะคะเด้อนะคะเนาะหลักๆกอดๆนะคะเนาะท้ายก็หลักๆกอดๆกันไว้นะคะเนาะนะคะเนาะนะคะ ส่วนพี่ซูนี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเนาะนะคะส่วนแม่บุญพร้อมนี่ก็ยังไหมค่ะเนาะน้ำท่วมที่บ้านไหม <laughs> น้ำท่วมไหมค่ะเนาะนะคะที่บ้านนะคะเนาะพี่นางก็ถามพี่เอนะคะเนาะนะคะถามพี่เอนะคะเนาะนะคะ นะคะก็พี่ตูนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณป้าหนูนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายป้าหนูนะคะเนาะนะคะ ป้าหนูบอกว่าป้าหลักๆกันเหมือนเดิมนะคะเด้อนะคะเนาะนะคะหลักๆกันเหมือนเดิมนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะ แดงก็เนี่ยค่ะเนาะถึงเวลาก็ต้องค่ะเนาะหนูแดงก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวโดนนะคะเนาะนะคะเนี่ยคำนี้ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่านะคะเนาะนะคะ คือแบบบางทีก็พูดแล้วให้หนูแดงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเนาะนะคะเนาะฝนตกกันบ้างไหมจ้าแต่ละบ้านแต่ละหลังนะคะเนาะ ฝนตกกันบ้างไหมคะ รับชมนะคะเด้อนะคะเนาะนะคะก็พี่วิสาก็กำลังรับชมนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยังไม่เห็นนะคะเนาะยังไม่เห็นพี่วิสานะคะเนาะ นะคะตกไหมคะเนาะน้ำท่วมที่บ้านไหม <laughs> น้ำท่วมไหมคะเนาะนะคะที่บ้านนะคะเนาะพี่นางก็ถามพี่เอนะคะเนาะนะคะถามพี่เอนะคะเนาะนะคะได้ไหมจ๊ะเนาะ นะคะแต่ว่าถ้าเกิดลงคลิปยาวนี่ส่วนมากหนูแดงก็ได้เต็มที่ประมาณเต็มที่อะค่ะอย่างน้อยก็คือ2คลิป3คลิปนะคะเนาะนะคะเพราะว่าพี่เขาก็คือแบบยังไงล่ะคือแบบไปทางไหนก็เจอนะคะเนาะนะคะก็เลยแบบยังนึกถึงอยู่แต่ไม่คิดว่า จะมาดีค่ะคุณโสภานะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายพี่โสภานะคะเนาะนะคะ ก็ทักทายกันนะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันให้กับพี่ที่เราคอยบอกว่าสวัสดีพี่นางด้วยครับนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายพี่นางด้วยนะคะเนาะนะคะ นะคะพี่เอก็ให้หัวใจสีชมพูหนูได้ให้กำลังใจสู้นะคะขอบคุณนะคะเด้อป้าหนูนะคะเนาะนะคะที่ แดงเปิดจับโทรศัพท์เปิดลงขอตัวก่อนนะคะเนาะขอตัวก่อนเพราะว่า ดึกนะคะเนาะดึกเดี๋ยวพอเราต้องตื่นแต่เช้านะคะเนาะนะคะแต่ก็เขาหนูแดงก็ <coughs> ยังนะคะอีกยาวไกล <laughs> นะคะเนาะยังอีกนาน วันนี้ได้หลายท่านเข้ากันก็ได้เจอกันอีกนะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันนะคะเนาะนะคะ พี่นิตยาก็บอกว่าสวัสดีค่ะป้าหนูลงศรีนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายก็จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็วันนี้ก็ขึ้นเวทีก็ มาทักทายนะคะเนาะได้ยังอยู่หรือว่าไม่อยู่นะคะเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่เห็นเลยนะคะเนาะนะคะไม่เห็นดวงตาไม่เห็นโปรไฟล์ บางทีแบบทุ่งนานี่ก็น่าจะแบบจะมีน้ำนะคะเนาะน้ำเยอะนะคะเนาะนะคะโอ้แม่บอกว่าเมนูปลาจ้านะคะเนาะนะคะปลานะคะเด็กก็ขอบคุณด้วยค่ะเด้อทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะเด้อให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆผักก็อร่อยเลยค่ะเด้อกินข้าวได้เช่นกันนะคะเนาะน้ำพริกผักนะคะเนาะ พริกผักก็อร่อยกินข้าวได้แซ่บอร่อยมากๆนะคะเนาะ เนาะหนูแดงก็ คือแบบยังไงก็ถ่ายลงไปเลยใช่ไหมคะ <laughs> นะคะเนาะ หนูแดงก็ต้องคิดก่อนนะเนาะนะคะก็ทักทายกันให้กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะ บางทีก็คือแบบได้รู้จักกันแล้วนะคะเนาะนะคะก็มาบ้านเด็กได้ยังอยู่หรือว่าไม่อยู่นะคะเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่เห็นเลยนะคะเนาะนะคะไม่เห็นดวงตาไม่เห็นโปรไฟล์ บางทีแบบพี่ปริยาวันบอกได้เวลากี่หมื่นแล้วค่ะแม่ตีมนะคะเนาะได้เวลากี่หมื่นแล้วค่ะแม่ตีมนะคะเนาะพี่นางก็ถามยังจะหยุดหรือยังไงยังไม่รู้ แต่ว่าจริงๆหนูแดงก็อยากแบบขึ้นเวทีแบบได้เจอเพื่อนๆนะคะเนาะทักทายกับเพื่อนๆนะคะเนาะนะคะให้เขาไปเป็นกำลังใจไปดื่มน้ำทานข้าวนะคะเนาะนะคะแม่ติ๋มบอกว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้านะคะเนาะนะคะ พี่คุณยายน้อยนะคะเนาะยายน้อยก็มาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ พี่ปริยาวันว่าหนูแดงเป็นยังไงเวลาดีขึ้นก็ว่าไปช่องไหนเนาะบอกด้วยนะจ้าจะได้ไปทุกนะคะเนาะ บอกด้วยนะคะเนาะพี่ประชุมนะคะเนาะนะคะพี่กับหนูแดงนะคะเนาะนะคะให้คำแนะนำหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อพี่นางนะคะเนาะนะคะ ที่ให้คำแนะนำหนูแดงนะคะเนาะนะคะ หนูแดงนะคะเนาะนาทีน้ำลดลงเยอะแต่ว่าก็คือไม่ถอยกันก็ยังก้าวนะคะเนาะก้าวเดินไปข้างหน้าตักน้ำหาตักน้ำนะคะจำไม่ได้สินะคะเนาะคำนี้น่าจะคุ้นๆนะคะเนาะนะคะ น่าจะคุ้นๆน่าจะใช่หรือเปล่านะคะเนาะนะคะเลี้ยงไหมคะนะคะเนาะพี่วัชพงศ์ฝนตกไหมคะแถวบ้านนะคะเนาะนะคะเนาะฝนตกกันบ้างไหมจ้านะคะเนาะก็โคราชนี่ก็คือแบบนะคะ พี่เอนี่อยู่แถวไหนนะคะเนาะนะคะพี่เอ อยู่จังหวัดอะไรนะคะเนาะนะคะพี่เอนะคะเนาะนะคะ นะคะเนาะนะคะก็จะเดินก้าวไปข้างหน้าเหมือนเดิมจะไม่ถอยจะไม่หยุดนะคะเนาะ ค่ะเพราะว่าหนูแดงก็แบบคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆนะคะเนาะนะคะคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆแบบ เนาะนะคะเปิดดวงใจที่มีให้ทำกับข้าวแกงพะแนงหมูนะคะเนาะน่าทานมากๆเลยค่ะเด้อเมทองจันทร์นะคะเนาะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเนาะนะคะประสบความสำเร็จนะคะเนาะเรียนแบบจบไวๆนะคะเนาะนะคะนะคะให้เป็นแบบยังไงล่ะแบบ ให้ได้ยังอยู่หรือว่าไม่อยู่นะคะเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่เห็นเลยนะคะเนาะนะคะไม่เห็นดวงตาไม่เห็นโปรไฟล์ บางทีแบบพี่ซุแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านยังอยู่กันไหมคะเนาะนะคะเนาะ ตอนนี้ก็คือหนูแดงก็ไม่เห็นดวงตาไม่เห็นโปรไฟล์เลยนะคะ พี่บอกว่าพี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะน้องหนูแดงขอให้โชคดีนะคะน้องหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อพี่นางนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้ก็อยากให้ฝนตกนะคะเนาะอยากให้แบบไปตก ที่ก็แบบทำนานะคะเนาะนะคะไปตกแบบให้มีน้ำนะคะเนาะในทุ่งนานะคะทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เขามาบ้านหนูแดงนะคะเนาะมาส่งกำลังใจให้จ้านะคะเนาะพี่นิตยาบอกว่าสวัสดีจ้านะคะเนาะพี่โสภาเช่นกันนะคะเนาะพี่ซุก็เขามาส่งกำลังใจให้ตอนนี้ก็แม่น้องวิวกับน้องท็อปกำลังรับชมนะคะเนาะนะคะแม่น้องวิวกับน้องท็อปก็กำลังรับชมนะคะพี่สุบัญญานี่ก็ทำงานนะคะเนาะนะคะ ทำงานก็เปิดดวงใจไว้ให้นะคะก็เขามาทุกเรื่อง กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะ ส่วนพี่วัชพงศ์นี่ก็ยังตามหานาทีนะคะเนาะถ้าหนูแดงจำไม่ผิดเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะยังตามหานะคะเนาะนะคะตูดองค์ก็รัวนะคะเนาะนะคะ ก็ ถึงเวลาก็ต้องมาขึ้นนะคะเนาะขึ้นเวทีเปิดวันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะเนาะนะคะวันพุธค่ะวันพุธวันนี้ก็วันทำงานเช่นกันนะคะเนาะนะคะพอถึงเวลาก็ต้องมานะคะเนาะก็นะคะเด้อก็จับไม้จับมือไปนะคะเนาะนะคะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราเกิดผ่านหน้าบ้านเพื่อนๆได้เห็นกันก็จะได้ค่ะหนูแดงถึงประสบความสำเร็จผ่านทางเรียวเพราะว่าช่วงนั้นหนูแดงก็คือเล่นแต่ส่วนมากคลิปเรียวคลิปเรียวอย่างเดียวนะคะเนาะนะคะก็เลยประสบความสำเร็จนะคะเนาะ คือแบบยังไงก็ถ่ายลงไปเลยใช่ไหมคะ นะคะเนาะ หนูแดงก็ต้องคิดว่าสวัสดีค่ะคุณปริยาวันจ้านะคะเนาะก็ทักทายแม่ติ๋มนะคะเนาะนะคะแม่ติ๋มก็ทักทายพี่นางนะคะเนาะพี่ปริยาวันสบายดีไหมคะเนาะนะคะแม่มารีวันนี่ก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะเนาะอยู่ต่างประเทศเลยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะก็ขอบคุณนะคะเด้อนะคะเนาะต้องขอโทษได้ด้วยค่ะเด้อบางทีไม่ได้เข้าไปถึงนะคะเนาะนะคะบางครั้งก็ส่วนมากจะเห็นทางเล่นละครหลังบ้านนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวก็ขอบคุณนะคะเด้อนะคะเนาะที่แวะเข้ามาบ้านหนูแดงนะคะเนาะนะคะ เข้ามาแบบมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ เพราะว่าเขาคงแบบจะต่อไปก็คงจะขยับขึ้นให้ทีละนิดนะคะเนาะนะคะ ขยับขึ้นให้เพราะว่าเราก็คือแบบตั้งใจขึ้นเวทีเมื่อกี้ก็เพื่อนๆนะคะเนาะเข้ามาแบบเพิ่งเข้ามาบ้านหนูแดงครั้งแรกนะคะเนาะนะคะ พี่เขาก็ทักเลยค่ะว่าหนูแดงเป็นคนว่าสวัสดีค่ะคุณปริยาวันจ้านะคะเนาะก็ทักทาย แม่ติ๋มนะคะเนาะนะคะแม่ติ๋มก็ทักทายพี่นางนะคะเนาะพี่ปริยาวัน นะคะพี่นิตยานี่ก็ยังอยู่ไม่นอนะคะเนาะเพราะว่าไม่เห็นดวงตาพี่นิตยานะคะเนาะนะคะไม่เห็นนะคะเนาะสวัสดีจ้านะคะเนาะค่ะเด้อนะคะเนาะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกบ้านนะคะเนาะอยากให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะเนาะนะคะพี่ปานีก็บอกว่าสวัสดีเช่นนะคะถึงเวที จะได้ให้พี่ AI ได้เห็นนะคะเนาะว่าหนูแดงก็เนี่ยค่ะเนาะ ก็มาขึ้นเวทีนะคะ ก็ตำไทยแม่ติ๋มนะคะเนาะนะคะ พี่นางก็ทักทายพี่สุปัญญานะคะเนาะนะคะทักทายจ้าพี่สุปัญญานะคะเนาะก็ทักทายนะคะเนาะนะคะ นะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะนะคะที่ยังแบบ เขามาส่งกำลังใจนะคะเด้อเห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้าน